สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้เราจะพามาเอาหน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเยอะแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ อันนี้น้าเสริมตัดหญ้าเสร็จแล้ว สวนมะม่วง แล้วเงาะ ไม่รู้ว่าเหลือกี่ต้น นี่ก็ข่า แล้วก็มีหญ้า ปลูกหญ้าเนเปียกับหญ้าอะไรเนี่ย อันนี้นรกจักรพรรดิ มะพร้าวก็ยังเหลืออยู่นะ นึกว่าไปเกิดเบิดแล้ว บักพร้าวข่อยก็ได้ ไปค่ะ ตามไปดูค่ะ โอ้โห หน่อไม้เยอะเลย นี่ เอาไปต้ม น้าต่ายจะไม่เอาหน่อสูงนะ เพราะว่ามันจะได้ตัดเวลาต้มอะ วิธีเอาก็ไม่ยากเลย นี่ แค่นี้ก็ได้แล้ว นี่ เราก็จะได้ยอดที่อ่อน เพราะหน่อไม้มันเยอะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะเอาหน่อประมาณนี้นะ บ่ได้เอาเสียมมาเอาดอก บางคนเขาอาจจะว่าทำไมไม่เอาเสียมมาเอา เราเอาอันนี้ก็ได้ นี่มีเยอะเลย นี่ นี่ เราก็จะทำแบบนี้เอาเรื่อยๆ ตัวนี้ปล่อยให้มันยาวอีกก่อน นิดนึง โอ้โห เยอะเลยค่ะ นี่ สิเอาไหวบ่ เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้กันค่ะ แค่นี้ก็จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ ถ้าหน่อสูงแบบนี้ไม่อยากได้ บ่อยากได้เฮาก็บ่เอา หน่อไม้เยอะเลย วิธีเอาก็ไม่ยากเลย โอ้ มันหักไปได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยว นั่น เอาบ่ได้ยากเด้หน่อไม้ข่อย หาหน่อไม้ไม่ยากเลย เห็นไหม แค่นี้ก็เต็มตะกร้าแล้ว แต่หน่อไม้ยังเหลือเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะเอาตะกร้าหน่อไม้ไว้นี่ก่อน ไปดูหน่อไม้อีกหลายๆ กอ ไปดูน้าเสริม วันนี้ เพิ่นนู่นนะ เนี่ย มันหน่อยาวหมดแล้ว นี่ก็เกิดเยอะแยะเลย กินบ่ทนดอก ซ้ำกินนะ ป้า เพิ่นมาพัฒนา ไปดูซิว่าเหลือเงาะกี่ต้น นี่นะ น้าแตก็มาตัดเอาหญ้า มันก็จะเริ่มเกิดอีกแล้ว อันนี้คือหญ้า นรกจักรพรรดินะคะ อันนี้จะปลูกไว้เอา ให้มันเป็นท่อนพันธุ์ต้นกล้านะเอาไว้ปลูก นี่เนเปีย อันนี้เงาะ เนเปียเนี่ยให้น้าแตมาตัดเอา บอกว่าให้มาตัดเอาเร็วๆนะเนี่ย มันจะเป็นท่อนแข็งแล้ว อ้าวนึกว่าเงาะตายหมดแล้วยังเหลืออยู่ตัวนี่ เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละค่ะ แต่ว่าล็อกนี้น่าจะเหลือเยอะหน่อย สำหรับเงาะ นี่ เดี๋ยวไปดูให้เสริม พัฒนาก่อนค่ะ นี่เงาะ แล้วก็นู่น นั่นก็เงาะ ปีนี้และปีที่แล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย มาเสริมแกก็ตัดพัฒนาสวนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมสวนอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปต้มหน่อไม้ ว่าออกเยอะแค่ไหนให้พี่น้องสะอ่อนหน่อไม้ เนี่ย เยอะไหม อันนี้กิมซุง คุณนะ อันนี้กิมซุง นี่ นี่อันนี้ไผ่เลี้ยงน้องนู่นขึ้นสูงแล้ว มันไม่มีใครกิน เพราะหน่อไม้ตามฤดูกาลตามที่ หน่อไม้ไร่หรือว่าหน่อไม้ไผ่ป่าที่เขาไม่ได้ปลูกมันก็ออกเยอะแล้วค่ะ ปีนี้ นี่ มีเยอะ ปีนี้เยอะเลยหน่อไม้เยอะเลย น้ำท่านเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มเอาไปทำหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองเขาบอกว่าหน่อไม้แบบนี้ นี่ เยอะเลย เนี่ยมันออกมา หลายโผดคอยว่า ผุนไผ่เลี้ยงน้อง คือแต่ก่อนปลูกไว้ ไม่ได้ว่าอะไรมากมายหรอกปลูกไว้กันน้ำ กลัวน้ำจะเซาะดินพัง เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ต้มหน่อไม้ค่ะเอาหน่อไม้ไปต้ม เดี๋ยวเจอกันที่ เถียงนาค่ะบ๊ายบายไปเจอกันที่นู่น มาถึงแล้วนะคะ นี่เอาขึ้นมาแล้วเราก็จะมาปอกแบบนี้ เอาไว้ต้มกินแบบทันด่วนทันด่วนทันด่วน นี่ปอกออกมา
ต้มใส่อะไร
ใส่หม้อฮะ <laughs> ต้มใส่น้ำตาลแล้วก็ชูรสแล้วก็เกลือ
ใส่ อืม
แต่เราจะผ่าเป็นซีกๆก่อนนะ
อืม
มันจังสิจืดไว้ท่านกินเที่ยงนี่
หน่อไม้ยังไง
ฮะ
หน่อไม้อะไรเนี่ย
ไผ่เลี้ยงน้อง
ไผ่เลี้ยงน้องพันธุ์ไผ่เลี้ยงน้องเอากิมซุ่งข่อยก็บ่มาต้ม
กิมซุง มันจะจืดช้ากว่าอันนี้นะ
เออนี่มันจืดได้บ่
มันสีจืดเร็วกว่าแล้วก็มันไม่เป็นเส้นเหมือน กิมซุง
เอา
ไปเอามะคุงมาตำเด้อ
นี่เดี๋ยวหมกฮุงเอามาแล้วเรียบร้อย
อืม
เอานี่ใส่ของเจ้าของอีลิงเป็นยังไง
ตำมะฮุง หือโทรศัพท์ใส่แล้วบ่
เอาแล้วนี่ของอีลิง
เออเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดให้เจ้าอยากเบิ่งอันคลิปแม่นบ่
จะเบิ่งคลิปเดี๋ยวเบิ่งข่าวเดี๋ยวเบิ่งนั่นในโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์นะ
เออเดี๋ยวค่อย เออเดี๋ยวค่อยเฮ็ดให้ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดให้
เดี๋ยวเราไปรอตอนต้มดีกว่านะคะ
ไปปอก
ว่าจะเป็นยังไง
อันนี้เอาไปให้วัวด้วยเนี่ยเปลือกมันนี่
นี่ที่ใส่กระมังนี่คือเอาไว้ให้วัววัวชอบมาก
วัว เอ้ยวัวกินแซ่บด้วยนั่น
เดี๋ยว ถ้าน้าแตลงไปเอาหญ้าที่ต้นมะเดื่อนะให้น้าแตหักใส่รถไถมาเลยนะ
ฮะ
หักหน่อไม้เนี่ย
หักมาเฮ็ดหยัง
เออเอามาให้วัว
เอามาให้วัววัวชอบมากเลยนะ
หักวัวเฮาบ่ไปกินติ
โอ
มันหลายโพด้บ่
ยมันหลายเขากินจักนอกอะอิ่มแล้ว
เออ อืม
มันเกิดมาเรื่อยๆให้น้าแตหักมาให้วัวเลยมันเยอะ
โอเคโอเค กำลังจะไปตัดหญ้าต่อ
เอาบ่ได้เฮ็ดอันนมไม่เข้มใส่อ่างมังกรเลยเนาะ
วันนี้ไม่ได้ปล่อยน้ำใส่นาปล่อยเฉพาะตอนเที่ยง
ปล่อยน้ำใส่สวนยาบ่
เช้าถึงเที่ยงครับวันนี้ปล่อยน้ำใส่หญ้า หญ้ามันแห้ง หญ้ามันแห้ง
เฮ็ดนมไม่เข้มใส่อ่วงมังกร
นี่ค่ะ เขาต้มแล้วหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ ต้มให้มันจืดเลย ระหว่างนี้เรามารอสับมะละกอรอค่ะ ระหว่างนี้ยายก็ จักมะละกอรอค่ะ ชับชับชอชอ เขาบอกเลยค่ะโฆษณาเลยอันนี้ <laughs> มันดังของเขาอยู่แล้ว ยายก็จักมะละกอ เขาเอ่นว่าสับมะละกอตัวเนาะ
สับมะละกอ
นี่
อันผู้ลาวเราว่าเอิ้นยำมักยำมะฮุ่ง
เนี่ยหมกฮุง
คันคนไทยเราว่าสับมะละกอ
คันว่าผู้ไทยจักมะหุ่ง
จักมาหุ่ง
จักมะหุ่ง ค่ะ รอค่ะ หลังจากไปเอาหน่อไม้มา แล้วก็ปอกแล้วก็ต้มแล้วก็จักมะละกอ
แล้วก็ต้มกินแล้วยายก็เจ็บท้อง
ใช่เพราะว่า มันเป็นกรด <laughs> ในกระเพาะ
ไม่กดเกณฑ์
ไม่ใช่ มันต้องกินกระตับกับมะฮุงด้วยมันถึงจะเจ็บท้องอย่างแรง
ยาย ก็ม้วนผมใหม่เนี่ยเนาะ
ต้องกินทั้งตำมะฮุงแล้วก็ต้มหน่อไม้มันจึงเจ็บท้องเทื่อเดียว
อืม อืม
สยายผม แม่ เลย ระหว่างที่รอ หน่อไม้จืด นี่ ค่ะและเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ก็เบิดไว้
เอามาตั้งแต่พาไปเอาหน่อไม้พุ่นเว้ย สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ